สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Millionaire Club นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ Millionaire Club นะครับ อ่า ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้านะครับ เราอยู่ด้านหน้านะครับ เรามาดูว่าความสมบูรณ์สมบูรณ์ขนาดไหนนะครับคฤหาสน์ของเรานะครับ อ่า ตอนที่บอสพา ตอนที่ยังไม่เสร็จนะครับ บอสก็จะพามาให้เราดูตรงนี้นะครับ นี่คือห้อง ห้องตรงนี้ก็จะเป็นห้องประชุมอีกหนึ่งห้องนะครับ ตอนที่ประธานนะครับ ที่เดินไลฟ์มาให้เราดูนะครับแล้วประธานก็เดินมาตรงนี้นะครับ นี่คือห้องประชุมห้องประชุม แล้วก็จะมีทีวีจอใหญ่ตรงนี้ที่ท่านประธานบอกนะครับ อ่า และตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวนะครับ ห้องครัวณปัจจุบันนะครับ ที่ท่านประธานบอก
เออหนูลืมหนูลืมไอ้นี่
นะครับ นะครับ ห้องครัวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ
ลืมเขียนพวกขาไก่พวกไอ้ลูกชิ้น
นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับ ที่ท่านประธานบอกนะครับ นี่ครับสระว่ายน้ำอ่านะครับสระว่ายน้ำนะครับ อ่า ตรงนี้ก็นะครับ ณ ปัจจุบันนะฮะ จากสระว่ายน้ำณปัจจุบันก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วท่านก็ท่านก็เดินมาทางนี้นะครับ มาทาง อ่า มาทางห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำชายนะฮะ นี่ห้องน้ำชาย นี่ห้องน้ำห้องน้ำหญิงนะครับ ห้องน้ำหญิงนะครับก็จะมีรูปปั้นโรมันนะปัจจุบันก็จะมีรูปปั้นโรมันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวท่านประธานก็เดินไปทางนี้ครับ โรงแรมนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นโรงแรมนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็น เอ่อ เป็นบ้านพักคนงานนะครับ แต่ปัจจุบันก็รื้อออกไปเป็นปราสาทแล้วนะครับ อ่า ปราสาทนะครับ รูปณปัจจุบันตรงนี้ แล้วท่านประธานก็เดินเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ห้อง อ่า นี่เดินมาจากตรงนี้เลยนะครับ ท่านประธานเดินมาจากตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็วนกลับมาถึงที่นี่นะครับ นี่คือห้องนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องทองคำนะครับ ห้องทองคำนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหน้า นี่มองจากด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้ครับ มุมนี้มีหลายมุมมากเลยนะครับ ให้ดูนะครับ นะครับ นี่มุมนี้ครับ มุมนะครับ นี่ก็คือภาพโดยรวมนะครับ ที่ที่ท่านประธานเล่าให้ฟังนะครับ ว่าตอนที่เริ่มสร้างใหม่ๆนะครับ อ่านี่คือด้านหน้านะครับนั่นคือนี่คือด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ทางเข้าคฤหาสน์ของเรา มีบริเวณจอดรถนะครับ บริเวณจอดรถนะครับ ตรงนี้จอดรถประมาณได้ประมาณสักห้าสิบคันได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้โอเคครับจบไลฟ์นะครับ ตอนนี้โอเคนะครับ เชิญทุกท่านเข้ามาเชื่อมชมกันได้เลยนะครับ